นี่นะครับลงของตั้งแต่ประมาณ 10 โมง ครับ ดูนะครับการทำงานของ บริษัท มิถิรา จำกัด เราจะพามาดูในส่วนของ โกดัง เก็บของนะฮะ โกดังเก็บของเราค่อนข้างใหญ่นะฮะ นี่เป็นสินค้าที่รอส่งลูกค้าแล้วก็มีสต็อกอยู่บางส่วนนะฮะ สต็อกนี้ก็จะรอ โชว์รูมเรา เสร็จเมื่อไหร่เราก็จะนำสินค้าที่ เขียน เป็นสต็อกหรือเป็นโชว์รูมตามนี้เราก็จะไปประกอบ เพื่อเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ นี่เป็นสินค้าที่รอส่งลูกค้า เพราะว่าตอนนี้ลูกค้ายัง ทำหรือต่อเติมยิมยังไม่เสร็จ หรือฟิตเนสยังไม่เสร็จนะครับ เราก็จะพักของของเราไว้ เพื่อรอลูกค้านะฮะ ค่อนข้างเยอะเลยครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Intech Fitness นะครับนำเข้าเครื่องออกกำลังกาย ราคาไม่แพงสอบถามกันมาได้เลยครับ รับประกันสินค้าทุกตัว นี่ครับ มีให้ลูกค้า อันนี้จะเป็นสต็อกของเรานะฮะ ที่เรามาสต็อกเผื่อไว้ลูกค้า ต้องการนี่ก็เป็นสต็อกครับ ส่วนของข้างนอกนี่จะเป็นของลูกค้าหมดเลย นะครับ ที่กำลังจะจัดแยกสินค้าไว้ไปส่งเอาไว้ส่งลูกค้า นี่ครับ
ของนี้น่าจะอ้าง
ครับผม
ของนี้ก็ของคุณพึ่งนะพี่จ้า ของแม่ของลินเนี่ย
นี่ครับการทำงานของเรา Professional ครับ ขอบคุณมากครับ